สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของประพจน์ที่สมมูลนะคะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาว่าประพจน์ที่ทุกคนเห็นน่ะมันสมมูลกันไหมนะคะ โอเค นี่ก็ก่อนที่จะไปทำความรู้จักหรือว่าไปดูตัวอย่างประพจน์ที่สมมูลกันเนาะเราก็มาดูรูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันที่ควรทราบนะคะ ทุกคนก็คือว่าที่ทุกคนจะต้องได้ใช้นั่นเองเพื่อที่จะพิสูจน์เนาะอ่ะเดี๋ยวครูจะแบ่งอ่าย่อยๆออกนะคะ จริงๆมันก็มีหลักการจำอยู่ให้มันจำง่ายนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งลองแบ่งกลุ่มออกก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาดูรูปแบบของประพจน์นะคะที่สมมูลกันที่ทุกคนควรทราบนะคะ ก็คือถ้าเรารู้พวกนี้เราก็สามารถที่จะไปพิสูจน์ได้ว่าประพจน์ที่ทุกคนเห็นมันสมมูลกันไหมคำว่าสมมูลคืออะไรก็เหมือนว่ามันมีค่าความจริงที่เท่ากันนั่นคือตัวเดียวกันนะคะนะคะ ค่าความจริงมันเท่ากันนั่นเองนะคะ อย่างเช่นประพจน์ P อย่างเงี้ยสมมูลกับนิเสธแล้วก็นิเสธ P จำไว้ว่าอันเนี้ยจำไว้เดี่ยวๆเลย เดี๋ยวคุณครูจะแยกกลุ่มให้นะคะ เนี่ยนิเสธถ้านิเสธเจอนิเสธอะค่ะ เนี่ยมันจะหายไป เนี่ยมันจะเท่าเท่ากันเลยนะคะ อันนี้กลุ่มแรก ต่อไปกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มนี้ นี่ กลุ่มนี้นะคะ นี่ อันนี้คือและนะคะ ตัวเชื่อมและ เห็นไหมว่าตัวเชื่อมและและตัวเชื่อมหรือนะคะ สามารถสลับที่กันได้อ่ะสามารถสลับที่กันได้นะ นี่เนาะอ่ะโอเค แบ่งกลุ่มเอานะคะทุกคน ไปสร้างกลุ่มเองนะคะ <laughs> ที่แบบนี้ ต่อไปนะคะ ต่อไปกลุ่มถัดไปก็คือกลุ่มนี้ นี่ เอานิเสธนะคะ นิเสธนะคะ แล้วก็มีวงเล็บแบบเนี้ย เราสามารถกระจายนิเสธเข้าไปได้ทุกคนเนี่ย สามารถกระจายเข้าไปนิเสธได้ในตัวเชื่อมและและก็ตัวเชื่อมหรือนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปเวลาเรากระจายแล้วปุ๊บเนี่ย เครื่องหมายมันจะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามค่ะ ไม่ใช่ตรงกันข้ามสิ ต้องบอกว่าจากอ่าพอกระจายเข้าเข้าไปแล้วเนาะ จากและก็กลายเป็นหรือ จากหรือก็กลายเป็นและแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ อันนี้กลุ่มที่สองอ่ะ มีสามกลุ่มเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มนะคะ <laughs> กลุ่มอันนี้อ่ะ นี่จึ๊บ เอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน เอาคนละสี ต่อไปนะคะ กลุ่มถัดไปก็คืออ่ากลุ่มท่าแล้ว นี่ อ่า ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ นี่คือกลุ่มท่าแล้ว <coughs> จะมีสมมูลนะคะ อันนี้ได้ใช้บ่อยนะคะ ก็อ่าถ้า P แล้ว Q นะคะ สมมูลกับ not P หรือว่านิเสธ P นะคะ หรือ Q แบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกัน ก็จะเป็นถ้า P แล้ว Q นะคะ ก็สมมูลกับ not Q not ตัวหลังนะคะ แล้วก็ถ้าแล้ว not ตัวหน้า นี่ อันนี้กลุ่มที่สี่แล้วเนาะ ต่อไปกลุ่มที่ห้าอ่ากลุ่มที่ห้า เอาสีส้มแล้วกัน นี่กลุ่มที่ห้าก็คือกลุ่มก็ต่อเมื่อนะคะ นี่ก็ต่อเมื่อสามารถอ่าแจงมาเป็นอยู่เครื่องหมายถ้าแล้วได้ นี่ตามนี้เลยนะคะ ก็ต่อเมื่อก็คืออย่างเช่น P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะ สมมูลกับถ้า P แล้ว Q และถ้า Q แล้ว P นะคะ โอเคเนาะ อันนี้กลุ่มก็ต่อเมื่อ และสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือกลุ่มนี้ นี่เหมือนกับการกระจายเลยทุกคน แจกแจงเข้าไปนะคะ <laughs> นี่เห็นไหมมันเป็นและกับหรือนะ แจงเข้าไปเลยนี่เราสามารถเขียนใหม่ได้ว่าเป็นอ่า P และ Q เนี่ยกระจายเข้าไป แล้วก็หรือ P และ R แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็กระจายมาได้เหมือนกัน หรือก็กระจายได้เหมือนกันเห็นไหม P หรือ Q นี่ตัวเชื่อมตัวนี้ก็เป็นและ P หรือ R นะคะ แบบนี้ นะคะ แบ่งโซนจำเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ มีทั้งหมด หก กลุ่มนะคะ นักเรียนสามารถที่จะ จำแล้วเอาไปใช้ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าเนาะว่า อ่า แล้วเราเอาไปใช้ยังไงนะคะ นี่อันนี้ อ่ะ อันนี้เขาถามว่าจงพิจารณาว่ารูปแบบของประพจน์ต่อไปนี้สมมูลกับรูปแบบของประพจน์ในข้อใด นี่คือประพจน์ก็ต่อเมื่อ นะคะทุกคน นี่เนาะ P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ เขียนแสดงวิธีทำให้เห็นชัดเจนนะคะ นี่ P ก็ต่อเมื่อ Q แบบนี้ สัญลักษณ์สมมูลก็คือแบบนี้เนาะ ขีดสามเส้น แบบนี้อาจจะเขียนไม่สวยนะคะ เราก็ใช้หลักการนี้ได้นี่ ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะคะ มีอันเดียวด้วย แล้วเราก็แจงเอาไปเขียนเลยค่ะ นี่ ก็ได้เป็น ถ้า P แล้ว Q ใช่ไหม อ่า และ ถ้า Q แล้ว P นี่ก็คือ สมมูลกันนะคะ ทีนี้เราก็สังเกตสิว่า เอ๊มาถึงตรงนี้แล้วมัน เหมือนกับอะไร เหมือนกับข้อแรกไหมนี่ ข้อแรกโดนอยู่นะ อันนี้เหมือนกันแล้ว และเหมือนกัน และสุดท้ายก็มีตัวนี้ อ่ะทีนี้เราลองมาดูตัวนี้หน่อย ตัวขอไข่ ขอไข่เนี่ย ก้อนแรกเขาจะ อ่า เปลี่ยนนะคะ นี่ ตรงนี้ได้ มันจะเป็นถ้าแล้วเนาะ ถ้าแล้ว ถ้า P แล้ว Q นี่ มันจะสมมูล ถ้าเราใช้ถ้าแล้วเราก็ใช้กฎข้อข้อนี้ อ่า ถ้า P แล้ว Q ก็คือสมมูลกับ not Q แล้ว not P แล้วก็เขียนเลย นี่ not Q แล้ว not P นะคะ และนี่ทุกคนตรงกับอันนี้แล้ว นี่ อันนี้เหมือนกันแล้วนะคะ ใช้สองแบบได้ ต่อไป ตัดสินที่ตัวด้านหลังนะคะ <laughs> ตัดสินที่ตัวด้านหลังก็คือตัวนี้ อ่า อันนี้ก็คือ ถ้า Q แล้ว P ทุกคน อ่า ทีนี้ถ้าสมมุติถ้าแล้วทุกคนก็กลับไปดูอีก ถ้ายังจำไม่ได้ นี่ ถ้าแล้วเราก็ใช้ อ่ากฎข้อนี้ก็จะได้เป็น not P หรือ Q อ่า แล้วก็ not ตัวหน้าใช่ไหมอ่า not ตัวหน้าหรือตัวหลังแบบนี้ ตรงกับข้อ ข้อไหนเอ่ย ตรงกับตัวนี้นะคะ ก็คือข้อขอไข่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง อันนี้ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็สามารถที่จะตอบได้เลยนะคะ ก็คือประพจน์ตรงกับขอไข่ นะคะ ก็อาจจะสรุปว่าดังนั้นประพจน์ที่กำหนดให้สมมูลกับประพจน์ในข้อขอไข่ นั่นเองนะคะสำหรับ ข้อที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปดีกว่าเนาะ อ่า นี่ เขาให้ประพจน์นี้มาค่ะทุกคน นี่ประพจน์นี้มา มีสามประพจน์เลยนะคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ นี่ ถ้า P แล้ว Q แล้วก็ถ้า R อีกนะคะ นี่สมมูลกับอะไร ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถ้าแล้ว คือถ้าแล้วมันมีกฎสองข้อก็คือ อันนี้เนาะ ถ้า P แล้ว Q เนี่ย มันจะสมมูลกับ not P หรือ Q นะคะ อันนี้นิเสธนะคะทุกคน แต่ว่าส่วนมากเขาจะอ่านเป็น not นะคะ not เนาะ แล้วก็สมมูลอีกข้อก็คือ not Q ถ้าแล้ว not P นะคะ ถ้าใครยังงงครูมาจากตรงไหนนะคะ คือมาจากตรงนี้นะคะ นี่ โอเคไหมก็เดี๋ยวคุณครูขอโน้ตไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูซิว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเลือกจะเลือกใช้อันไหน คือจะสังเกตว่าอันเนี้ยมันเชื่อม มันมีสองก้อนนะทุกคน มองแบบนี้ เนี่ยมันมีสองก้อน แล้วเชื่อมด้วยถ้าแล้ว อ่ะ ทีนี้จะเห็นว่า ตัวพวกนี้มันมีและสองตัวแบบนี้ เดี๋ยวคุณครูขอใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ นี่ ใช้กฎข้อแรกก่อนก็คือใส่ not ตัวข้างหน้า นี่ not ตัวข้างหน้าแล้วก็หรือตัวข้างหลัง เห็นไหม นี่ก็คือใช้กฎอันนี้ โอเคไหม ทีนี้ ถ้าคุณครูใช้กฎข้อแรกต่ออีกนะคะ ก็คือตัวนี้ นี่ ถ้าแล้วใช้กฎตัวนี้อีก นะคะ ก็คือ not ข้างหน้านะคะ แล้วก็หรือข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ หรือ r แบบนี้ โอเคไหม ต่อไปนะทุกคนต่อไป อ่า สมมูล ตัวนี้จะเห็นว่าตัว not ตัวนี้เราสามารถที่จะแจงเข้าไปได้นะคะทุกคนนะคะ จากกฎข้อนี้ เห็นไหม เห็นไหมที่คุณครูเคยพูดก่อนหน้านี้ ถ้ามี not เราสามารถแจงเข้าไปได้ แต่ว่าจากและจะเปลี่ยนเป็นหรือ และจากหรือตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นและนะคะ อ่ะ เราก็ทำต่อเลยค่ะ นี่ก็จะได้เป็น not แล้วก็ not p แบบนี้ จากหรือตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ จะเปลี่ยนเป็นและ แล้วก็กระจาย not เข้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็น not q แบบนี้ เนาะ แล้วก็ใส่วงเล็บไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็เป็น r เนาะ ทีนี้เราทำต่อเลยค่ะ not เจอ not นะคะ not หายไปก็จะเป็น p และนะคะ not q แบบนี้ แล้วก็หรือ r แบบนี้ อ่า ทีนี้เราก็ใช้คุณสมบัติการแจกแจงได้นะคะ ทุกคนทีเนี้ยสมบัติการแจกแจงได้ อ่ะ เราก็แจงเข้าไปเลยนะคะ เราจะแจงอะไร แจงนี่ R เข้าไปนะคะ นี่ แจงเข้าไปตรงนี้นะคะ ชืบเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชืบเข้าเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็น อ่า P หรือ R แล้วเชื่อมด้วยอะไรคะ เชื่อมด้วยตัวนี้ก็คือและเนาะ และต่อไปอะไรคะ อ่า not Q นะคะ หรือ R แบบนี้ ทุกคนแล้วเราจะเห็นอะไรเอ่ย <laughs> เห็นยัง เนี่ยยังยังได้เป็นสองประพจน์เลย แต่ว่าแต่ละสองประพจน์ในที่เนี้ย เห็นไหมมันเชื่อมด้วยและเหมือนกันนี่ และเหมือนกันถูกแล้ว แต่ทีเนี้ยเราจะมาดูประพจน์หน้ากับประพจน์หลังนะคะ ทีนี้ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำให้อยู่ในรูปของท่าแล้ว อ่ะ เขียนได้ยังไงเอ่ย ถ้าทำให้อยู่ในรูปของของท่าแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็น P หรือ R ทุกคนนี่ก็จะกลับกัน ถ้าเราจะเขียนให้อยู่ในท่าแล้วก็จะได้เป็น R not P ใช่ไหมคะ ถ้าแล้ว R ใช่ไหม ถ้าเราทำกลับกันอันเนี้ย ทุกคนสังเกตดีๆนะ ถ้าเราทำกลับกันอันนี้ก็จะได้เป็น อ่า P หรือ R เช่นกัน เนาะ ทีนี้และนะคะ และตัวนี้ถ้าทำเป็นท่าแล้ว นี่ ถ้า ถ้าทำเป็นท่าแล้วใช้กฎข้อแรกก็จะได้เป็นท่า Q แล้ว R แบบนี้ ดังนั้นทุกคนคะ มันตรงกับข้อไหนเอ่ย จะเห็นว่ามันตรงกับข้อกอไก่นะคะ นี่เห็นไหมเหมือนกันเลย ดังนั้นนะคะ ข้อนี้เราก็สามารถตอบได้เลยนะคะ ว่าประพจน์ที่กำหนดให้นะคะ สมมูลกับประพจน์ กับประพจน์นะคะ ในข้อกอไก่นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการตรวจสอบการสมมูลนะคะ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปฝึกทำโจทย์ด้วยตัวเองดูเนาะในหนังสือสสวทลองฝึกทำดูได้นะคะ โดยใช้รูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันที่ทุกคนควรทราบดังนี้เลยครูได้แบ่งเป็นกลุ่มไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองไปฝึกทำดูเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในเรื่องของประพจน์ที่สมมูลก็มีเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อถัดไปก็คือในเรื่องของสัจจนิรันดร์นั่นเองนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ